วันนี้ขอให้ คติธรรม ไว้เตือนสติ ตัวเราเอง หรือตัวของเราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรมทุกคน ที่เข้ามาร่วมกันสวดมนต์ พระคาถามหาจักรพรรดิ ทุกเช้าและก่อนนอนทุกค่ำคืน ที่เราท่านทั้งหลายได้ นัดหมาย เวลาภาคเช้า 6 โมง ตรง ก่อนนอน 4 ทุ่ม 22 นาทีที่เราท่านทั้งหลาย ได้อยู่ร่วมกันมาทุกค่ำคืนก่อนนอน เป็น ธรรมะที่ไว้เตือนสติ ว่า ก่อนที่จะคิดช่วยเหลือ แก้ไข ปัญหาให้คนอื่น ให้เราท่านทั้งหลายญาติโยม จงเตือนตน ให้ได้ ย่อมดี ตนเตือนตนไม่ให้เบียดเบียนตนยิ่งดี ตนช่วยตนเป็นที่พึ่งพาตนเองได้ย่อมดีที่สุด หากแต่ตนบอกสอนเตือนตนเองได้ และสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไปยิ่งนำพาความสุข ความเจริญมาสู่ตนเอง เวลามีแต่เดินไปข้างหน้า ไม่มี ถอยหลัง วันนี้เราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรมทุกคน ยังมีลมหายใจอยู่นั้น นั่นหมายความว่า เรายังมีโอกาสในการสร้างความดีอยู่ และยังมีโอกาส แก้ไขในเรื่องที่เราผิดพลาดไปได้เสมอ ความดี ที่เราท่านทั้งหลายได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นการรักษา ศีล ปฏิบัติธรรม หรือเบื้องต้นคือการให้ทาน หรือที่เราท่านทั้งหลายได้มาสวดมนต์ ด้วยกัน ก็เป็น บุญเป็นกุศล เป็นบารมี ให้กับตัวของเราเอง ที่เรามองว่าการวันเวลาเดิน หน้าไม่ถอยหลัง วันนี้ยังมีลมหายใจอยู่ เราท่านทั้งหลายยังมีโอกาส สร้างบุญกุศลความดี หรือปัญหาข้อผิดพลาดใดๆ อุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้น ปัญหาใดที่ยังไม่ได้แก้ไข อุปสรรคใดที่ยังไม่ได้แก้ปัญหานั้น เราท่านทั้งหลายก็ยังมีโอกาส แก้ไขในเรื่องที่เรา ผิดพลาด ได้อยู่เสมอ เพราะว่าเราท่านทั้งหลายยังมีลมหายใจอยู่ ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรมทุกคนผู้ตั้งมั่นในความดี ผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว ได้ใช้หลักธรรมนี้ ไว้เตือนตน ในยามที่เราท่านทั้งหลาย จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาบุคคลอื่น ขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้ช่วยเหลือตัวเองก่อน เมื่อเราท่านทั้งหลายช่วยเหลือตนเองได้แล้วนั้น การที่เราจะไปช่วยคนอื่นได้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่มันยาก ฉะนั้นวันนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรม ผู้ตั้งมั่นในความดี ผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว จงเตือนตนได้เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายดี ตนเตือนตนไม่ให้เบียดเบียนตน ก็เป็นสิ่งที่ดี ตนช่วยตนเป็นที่พึ่งพาตนเองได้ย่อมดีที่สุด หากแต่ตนบอกสอนเตือนตนเองได้ และสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไป สิ่งเหล่านั้นจะนำพาความสุขและความเจริญมาสู่ตัวของเราเอง ขออนุโมทนาบุญ